ร้อยมุกพันห้า
วันนี้ต้องขอบพระคุณด้วยนะครับที่ทางพิษณุโลกนะครับนำมาฝากกรรมการครับ
อะไรฮะ ทำไมฮะ อะไรครับเนี่ย
เป็นยาถ่ายครับ เป็นยาถ่ายดีดีเอามาฝากนะฮะ
โอ้ยนี่ไงเค้กของตั๊กไงพี่
ขนมเค้กเค้กกล้วยหอมค่ะ
ที่เขาบอกว่าคืนกันทั้งจังหวัดคืนกันทั้งจังหวัดนี่ไง
เนี่ยนะ เค้กกล้วยหอมอาบยาพิษ
อาบน้ำผึ้ง
อาบน้ำผึ้งอาบน้ำผึ้งนะครับลองหั่นหมูนี่นะฮะจะดีมาก
นี่ ไม่ใช่เขียง
ไม่ได้เกี่ยว
อันนี้แนะนำจริงๆ
ไม่ได้เขียงนะแข็ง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 เลยเนี่ย
นุ่มนุ่มมากเป็นเค้กที่นุ่มที่สุดในประเทศไทยเพราะว่าแม่ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มเยอะมาก
เฮ้ยเน่เน่เน่คนจริงใจเป็นไงเล่า
สมจิตคิดว่ากินดินนึกว่ากินดิน
อร่อย
อร่อยฮะ
อร่อยแล้วถุยทำไม
ช่วยแจ้งตำรวจด้วยครับแจ้งตำรวจมาจับแม่คุณตั๊กเลยครับ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
มันมีเนื้อช้างด้วยครับ
ไม่เบ้
นี่ไง
ไหน
มันมีงามันมีงามันมีงาไง
อ๋อมันใส่ช้างไว้ด้วย
เพราะมีงา
เพราะมีงา
ตลกกันแต่หัววัน
เปิดมาต้องเล่นเลยฮะ
เปิดมาต้องเล่นเลยไม่งั้นเดี๋ยวง่วงฮะ โอเค
เราไปสู่ช่วงของการประชันเงาเสียงกันก่อนโอ้โหวงนี้
ต้นฉบับเงาเสียงวันนี้เนี่ย
วงนี้นี่แบบว่า
ผมผมบอกตามตรง
ชอบมากปลื้ม
ตอนแรกเขาบอกว่าเป็นวงเป็นชื่อวงนี้เพราะผมเฮ้ยมีวงนี้ด้วยเหรอวะวงกางเกง
ปลื้ม วงกางเกง
เพื่อเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะเพื่ออะไรวะตั้งชื่อวงกางเกง เดี๋ยวผมขอถามเขานะ
ใช่ต้องหาเหตุผลให้ได้กางเก
ครับ เชิญกัน
ง
สวัสดีครับ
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 สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับเด้เป็นไง
สวัสดีครับ
เฮ้ย
เป็นไงอ้าว
ชอบชอบมาก ชอบมาก
เป็นเพลงเกี่ยวกับการทำบ้านนะครับ
ไม่ใช่ซื้ออ๋อซื้อไม้
ซื้อไม้ไปซื้อไม้มาทำบ้าน
ซื้อไม้มาทำกระดาน
ใช่ไหมซื้อไม้ ร้องทั้งเพลงจับใจความได้อย่างเดียวซื้อไม้ซื้อไม้ ถามคำแรกเลย
ครับ
ตั้งทำไมว่าวงกางเกง ทำไมถึงชื่อวงกางเกงก่อน
พี่จะเอาจริงหรือว่าเอาเล่นๆ
เอาจริงดิเอาจริง
เอาจริงจริงจริง
เอาเอาจริงเอาจริง
ดิเฮ้ยพี่เป็นคนจริงจังนะเว้ย
เฮ้ยพี่อย่าฮึดฮัดดิ
หน้าตาพี่เป็นคนจริงจังมากเลยครับ
เราเราดีๆเราดีๆเขา
เฮ้ยพี่จริงจังพี่จริงจัง
ครับครับผมก็
เออ
ตั้งแต่พี่อยู่กับลุงนั้นนี่ลุงแกใช่ไหม
เพื่อนกัน
อ๋อเพื่อนกันเหรอ ทำไมถึงตั้งชื่อวงกางเกงก่อน
ก็อยากได้ชื่อวงอะไรที่มันแปลกๆครับ
โอ้แปลกจริงเลยนี่ไม่เอาเสื้อกล้ามกางเกงใน
แปลกมาก อ่าตอน
กางเกงเอากางเกง
เก่งบอล
ตอนตอนแรกตั้งว่าชื่อวงกางเกงในแต่แต่แต่มันแปลกไปนิดนึง
เออ อ๋อ มันแปลกไปเออใช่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 
ก็เลยลดในออกเหลือกางเกงอย่างเดียว
เอาเหลือกางเกงเดียวไม่เอาเสื้อกล้ามอ่ะเสื้อกล้าม
ครับผม ตอนนี้ก็มีนะครับ
อ๋อมีเหรอ
มีครับมี
มีวงเสื้อกล้ามด้วยเหรอ
มีมีครับ
ไอ้ยะ
ที่ที่บ้านผมมี
ทางใต้อ่ะทั้ง
มีหลายวง
มีอะไรก็ถ
ครับผมตอุนนี้เอา
งเท้าไหมถุงเท้า
ทั้งชุดแล้วครับตอนนี้
ทั้งชุดตอนนี้ออกทั้งชุดแล้วครับกางเกงวงเดิมเสื้อกล้ามวงเดิมถุงเท้า
ครบชุด อ๋อแล้วแต่ แล้วแต่เจ้าภาพจะเอาเสื้อกล้ามเอากางเกงเอาถุงเท้าแล้ว
เอาแบบครบชุดไหมอ่ะ
เอ่อหรือจะเอาครบชุด
พี่พี่ฮะแล้วแล้ววงยกทรงมีหรือยังฮะยกทรง
บ็อกเซอร์มีบ็อกเซอร์
มีแต่บ็อกเซอร์
กางเกงในมี
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อไก่ครับ
คุณไก่
ครับผม
อุ้ยตายนะทำไม่น่าชื่อไก่นะทำไม่น่าชื่อไก่ น่าชื่อกะโฮ ชื่อไก่ไทยน่ารัก
น่าชื่อนาเนีย
อ่าพี่ไทยพี่กิ๊กไทยมือมือคีย์บอร์ด
มือมือคีย์บอร์ด
โอ้ยผมว่าต้องมีประยูนไม่ประยูนนะ บัวเพื่อน
ประยูน
บัวเพื่อน
บัวเพื่อน
บัวเพื่อนเนี่ยชื่ออะไรนะ
ชื่อออกจะเพราะ
นะชื่อเบิ้ลเบิ้ลชื่อเบิ้ลเหรอ เออสองทีสามทีสี่ทีอ่ะ ว้า เป็นนักมวยอะไรอ๋อเป็นนัก เอาแล้วคิดว่าไม่สู้คนเหรอ สมจิตไว้มีเรื่องไว้มีเรื่อง
แป๊บนึงพี่
อะไรอ่ะ
เพื่อนผมเพื่อนผม
ไปตามทำไม
เพื่อนอยู่เชียงใหม่พี่แป๊บนึง
ไม่ต้องตามเพื่อนเชียงใหม่กลับมาตายเลย
แต่ว่าคุณไก่อะเวลาร้องเพลงอยู่หน้าเวทีคุณมีเสน่ห์มากเลยนะคะ จริง ๆ นะลีลาการเต้นอะไรเงี้ยเนาะโอ้เอวเอวดีมากเลยอะค่ะ
ยิ่งเพลงช้าก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยเขาจะยื่นไม้ยื่นมือออกไปโอ้โหนี่สุดยอดมาก
อุ้ยเหรอคะมายื่นมายื่นแถวนี้เลย
นี่จริงๆนะพี่ไก่ผมจะบอกให้นะคนเนี่ยเขาส่งเข้ามาว่าอยากจะมาเป็นเงาเสียงของวงกางเกงผมก็ไปตามหาวงกางเกง
ที่ไหนครับ
แพลตินัม
เยอะ
เจอไหมพี่
มาไม่เจอเจอแต่วงแสกเจอแต่วงแสก
ร้อยมุกพันห้า